อืม อ่า สวัส สวัสดีครับผม มาพบกับผมกับช่องอีสานบ้านเฮา คลิปผมก็คือเก่า ถ่ายมือนี้ลงมือนี้เลยนะผมคลิปผมอะ ถ่ายวันนี้ก็ลงวันนี้ วันนี้ขี่ม้าเดินรอบโครงการ สามตัว สี่ตัวเหมือนเดิมครับผมนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตซูมเข้าไปสักหน่อยนะครับผม ครับ นะ ฝนตก ไม่สามารถ จะเอาม้าวิ่งไปทอดในสนามได้นะครับผม อ่าสนามทอด เป็นดินทรายมันจะเละ ม้าวิ่ง มันจะเกิดการสไลด์หรือม้าล้ม เป็นไม่ดีทั้งคนขี่แล้วก็ม้าด้วยครับผม อ่า ใครจำแปลงนี้ได้บ้างแปลงที่ผมเคยถ่าย คลิปม้าปล่อยแปลงนี่แปลงม้าของผมนะครับผมนะ เอา บรรยากาศตอนเช้าๆขี่ม้าเดินรอบโครงการ ขออนุญาตซูมนะครับผมซูมไป ม้ามีม้าตัวเดินมันเยอะๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม กับช่องอีสานบ้านเฮาครับผม ขอบคุณครับ